สวัสดีค่ะนะคะ Random นะคะ วันนี้พบกับโมวีนะคะ คนสวยคนเดิมนะคะ วันนี้ก็เพิ่งลงไลฟ์สดมานะคะ จะอัดไว้ให้ทุกคนนะคะ ไม่เกิน 10 นาทีนะคะ วันนี้นะคะ Random 8.8 นะคะ จักรวาลอยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ 8.8 นะคะ Lion Spirit นะคะ จักรวาลอยากสื่อสารอะไรกับคุณ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายมาเช็คพลังงานนะคะ ไม่ตรงก็เลื่อนผ่านนะคะ ถ้าอยากฟังแบบ joy ๆก็ฟังได้นะคะ เป็นการ guideline ได้นะคะ อ่ะขอพลังงาน 3 ใบค่ะ ใบแรกนะคะ คุณเป็นคนที่นะคะชอบร้องเพลง ชอบสื่อสารนะคะ เจียวแจ้วเจรจานะคะ เป็นคนที่มี พลังอำนาจในการสื่อสาร คุณนะคะมีศักยภาพมากๆในเรื่องของ การแบบชอบทำ creator เป็นหมอดู random ไพ่คุณชอบทำอะไรที่มันสวยๆงามๆหรือทำอะไรที่มันเจริญหูเจริญตาค่ะ ชอบเป็นแบบชอบกิจกรรม เพราะคุณรู้สึกว่ามันเบา แล้วมันก็ทำให้คุณได้พัฒนาตนนะคะ มี skill ต่างๆเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นพลังงานของคนที่พัฒนาตนนะคะ มาตลอดนะคะ แล้วก็ยังพัฒนาอยู่นะคะ และ ว้าวนะคะ Butterfly Spirit นะคะ คุณกำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองเข้าสู่สิ่งสวยงาม ซึ่งวีรู้สึกว่าคุณอาจจะกลับไป transform ตัวเองในวัยเด็ก เป็นพลังงานของคนที่ค้นพบจิตวิญญาณของตัวเองแล้วนะคะ ได้พบความสวยงามของตัวเองแล้ว ได้รู้ว่าจริงๆความคิดของตัวเองอ่ะมันเบา มันมีสติปัญญา มันไม่ใช่แบบว่าเป็นเด็กน้อยที่ใช้ชีวิตแบบ เหมือนที่คนอื่นมองว่าคุณเป็นบ้าหรือเปล่า ทำไมคุณถึงยังเขียน คือแบบคุณจะยังใช้วิถีชีวิตเก่าๆอยู่อะค่ะ เหมือนอารมณ์เหมือนกลับมาเป็นคนแก่ในสายตาคนอื่น แต่จริงๆสิ่งที่คุณเป็น มันเป็นพลังงานของคนที่รู้ว่าอะไรเบาอะไรหนักอะไรที่มันดีต่อชีวิต ดีต่อจิตวิญญาณภายในค่ะ คุณ transform ได้สวยงามมากจริงๆ พลังงานหมายเลข 14อ๋อไม่พลังงานแรกพลังงานหมายเลข 12 นะคะ และพลังงานหมายเลข 11 ค่ะ อีกหนึ่งพลังงานนะคะ มาดูกันว่า และพลังงานหมายเลข 68 ค่ะ คุณนะคะกำลังอยู่ในที่ปลอดภัยนะคะ คุณกำลังอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณได้อยู่แล้วคุณเป็นตัวเอง พลังงานของคุณตอนนี้รู้สึกว่าคุณได้พบนะคะ พื้นที่ของตัวเอง ได้พบอาจจะเป็นสถานที่ผู้คนที่คุณ สบายใจด้วยความที่ตัวคุณเองนี่แหละที่เป็นความสบายใจให้ตัวเองก่อน พอคุณทำได้ คุณก็เลยรู้ว่าที่ไหนคือที่ที่คุณควรค่าที่จะอยู่นะคะ แต่ถ้าคุณยังทำพลังงานไม่ได้คุณก็จะแบบ เอ้าแล้วฉันต้องเอาตัวเองไปวางไว้ตรงไหนล่ะ แต่ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าคุณจะเอาตัวเองไปวางไว้ตรงไหน เป็นพลังงานของคนที่จะมูจะมีแต่ทรงพลังค่ะ เป็นคนที่ผู้คนมองว่าคุณอาจจะเป็นเด็กแต่เวลาที่แบบ คำรามนะคะวิบอกได้เลยว่าสั่นสะเทือนนะคะ เป็นคนที่มีศักยภาพ เป็นคนที่ผ่านการ transform ผ่านชีวิตที่ มันโหดมหึมานะคะ มาแล้ว แต่คุณก็ยังปรับตัวเองมาเป็นในเวอร์ชันที่พลังงาน Divine Feminine ในตัวของคุณนะคะ มันอ่อนโยน คุณได้เคลียร์เรื่องราวเก่าๆ ได้กลับสู่บ้านที่มัน clean สะอาดนะคะ ในจิตวิญญาณคุณได้อภัยให้กับครอบครัว อภัยให้กับตนเอง อภัยให้กับทุกคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ ที่ผ่านมานะคะ และตอนนี้คุณกำลัง เดินหน้าไปข้างหน้าค่ะ พลังงานดีมาก พลังงานดีมากนะคะ ถ้างั้นมาดูว่าแล้วนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าจักรวาลอยากสื่อสารนะคะ อะไรกับคุณใน 8.8 นี้นะคะ ขอนะคะ พลังงานนะคะ ขอพระองค์ทรงเคลื่อนไหว ขอให้เราได้รู้สารนะคะ ที่เราจะได้ใช้และเราจะได้พัฒนาตนนะคะ ขอองค์ความรู้ที่มีประโยชน์แก่พวกเราด้วย ขอสติปัญญานะคะ จงเกิดขึ้นกับเราทุกคนเพื่อที่จะแก้ไขสถานการณ์นะคะ หรือว่าได้รู้ทันแล้วก็ปกป้องตัวเองได้ค่ะ พลังงานแรกนะคะ เด็กเป็นนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ เป็นเด็กถือถ้วยจริงๆด้วยค่ะ พลังงานของคุณณตอนนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จักรวาลอยากจะบอกว่าให้คุณจงร้องรำทำเพลง ให้คุณจงสนุกสนานกับชีวิตของคุณ ให้ไปเจอธรรมชาตินะคะ ให้บำบัดตัวเองนะคะ ด้วยสิ่งที่คุณได้พบเลยละ บางคนก็แบบอาจจะจุดเทียนหอม หรือว่าอาจจะทำอะไรที่มันเกี่ยวกับธรรมชาติภูมิปัญญาเดิมๆอะค่ะ คุณสามารถที่จะลุยได้เลยนะคะ หรือใครที่กำลังจะทำงานทำโปรเจกต์นะคะ วีบอกเลยว่าจิตวิญญาณนี้กำลังรุ่งนะคะ กำลังมีไฟเลยนะคะ กำลังมีสิ่งที่มันเบาสบาย เพราะฉะนั้น energy นี้ทำอะไรก็จะสำเร็จค่ะ เช่นถ้าสมมติว่าคุณกำลังรู้สึกแย่ให้เปิดเพลงฟัง เป็นเพลงที่เป็นแนวให้ความคิดบวกเลยนะคะ หรือใครก็วีแนะนำฟังเพลงของ W501 ค่ะ เป็นเพลงนมัสการที่วีรู้สึกว่าคนทั่วไปก็ฟังได้นะคะ ให้ฟังแล้วนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้นึกถึงสิ่งที่อยู่เบื้องบนนะอ่ะ และนะคะ ใบที่2 เป็นพลังงานของอัศวินนะคะ อัศวินถือไม้นะคะ พลังงานของคุณกำลังจะมีใครสักคนนะคะ เข้ามาเพราะว่าคุณนะคะ เป็นแสงสว่าง ผู้คนนะคะกำลังวิ่งรอบตัวของคุณ คุณมีออร่า ดูสิ คุณมีออร่า คุณดูสิ โอ้โห คุณจุดประกายตัวเอง คุณกำลังเป็นพื้นที่สวยงามค่ะ จักรวาลนะคะ บอกว่าคุณนะคะกำลังเปล่งประกาย กำลังออร่า และนะคะ Five of Cups ให้คุณจงเลิกโศกเศร้าเสียใจและมองสิ่งที่ยังเหลืออยู่สักทีก่อนที่คุณจะสูญเสียสิ่งที่มีไปนะคะ ให้คุณนะคะตัดจบกับปัญหาเก่าๆนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นนะคะว่าคุณจะไปข้างหน้าได้อย่างสง่าผ่าเผยค่ะ ให้คุณจงมองนะคะว่าพระองค์ทรงเสกดูสินะคะ ดูสิมีมันสิ่งที่คุณเหลืออยู่มันพิเศษมากๆ และสิ่งที่คุณมีณตอนนี้มันพิเศษมากๆจริงๆ ให้คุณจงขอบคุณนะคะ ให้คุณจงขอบคุณและพลังงานที่ 4 นะคะ ว้าว ดูวิดเป็นเด็กนะคะ ถือไม้เท้า อุ๊ยคุณ energy คุณดีมากนะคะวีไม่ค่อยถนัดนะคะมันเป็นภาษาที่ไม่คุ้นนะคะ แล้วก็Nine of เป็นเก้าไม้เท้า ปัญหาเก่าๆนะคะ สิ่งเก่าๆจบลงแล้วค่ะ คุณได้ให้อภัย คุณได้ ออกมาจากจุดเดิมแล้วนะคะ และ two of Wands <laughs> two of Wands ขออภัยในการอ่านติดๆขัดๆนะคะสองไม้เท้าอะ energy มาค่ะสองไม้เท้า ผิดพลาดไม่เป็นไร เริ่มต้นใหม่เลยนะคะ เหมือนหมอวีเห็นไหม สองไม้เท้าพี่บอกเลยว่าเส้นทางไกลของคุณถูกเปิดแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้คุณแล้วจงไปกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทีละก้าวค่อยๆไปค่ะ ทุกคนค่อยๆไปเชื่อมั่นนะคะ เชื่อมั่นแล้วก็8ดาบนะคะ จงตามเรามา และ Ace of Wands นะคะหนึ่งไม้เท้าคุณกำลังจะได้ทำงานยิ่งใหญ่จักรวาลนะคะ บอกให้คุณจงตามจักรวาลมา จงเชื่อมั่นนะคะ ในสิ่งทรงสร้าง พระองค์ทรงรู้จักคุณดี พระองค์จะทรงให้ พระองค์จะทรงเทอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณจง โอ้โห เปิดประตู ให้คุณจงกล้านะคะ ที่จะออกไปนะคะเผชิญกับทุกสิ่งนะคะ ราชาถือดาบนะคะ และวีเชื่อว่าพลังงานคุณนะคะ จะพร้อมมากๆหลังจากที่ 8.8 ผ่านไปนะคะ และวีบอกเลยว่าหลังจากวันพรุ่งนี้นะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา คุณเตรียมตัวนะคะ เดินทางได้ 3 2 1 ไป นะคะวีบอกเลยว่าคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังนำทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลัง guideline สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลัง ทำทางเดินให้คุณ เพราะฉะนั้นจงเชื่อมั่นและไว้วางใจคำนี้เลย อย่ากลัวเลย เราอยู่กับเจ้านะคะอ่ะและขอไพ่ Oracle นะคะ ในการแนะนำคุณเพิ่มเติมสัก 3 ใบเนาะก่อนที่เรานะคะจะแยกย้ายกันไปนะคะ พักผ่อนนะคะใครที่ได้มาเจอคลิปเราในวันนี้ก็ฝากทุกคนนะคะ น้อมรับคำทำนายนะคะวียังรับให้คำปรึกษาและก็มีคอร์สสอนอ่านไพ่นะคะ จะเริ่มสอนในวันที่ 24 สิงหานี้ ซึ่งช่วงนี้ทุกคนก็สามารถมาลงได้นะคะ จะได้อ่านคู่มือนะคะ เตรียมตัวนะคะ โอเค ใบแรก ว้าว ทั้งหมดนะคะคือชีวิตของคุณ สิ่งที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ นี่คือสิ่ง ที่อัศจรรย์มากๆค่ะ ให้คุณจงน้อมรับนะคะ แล้วก็ทิ้งอดีตไปนะคะ หลายคนอาจจะยังติดอยู่ในอดีต หรือว่าคุณอาจจะได้กลับไปแก้นะคะ คุณได้กลับไปแล้วเสียใจแล้ว ได้ยกโทษให้ตัวเอง ได้ยกโทษให้คนในอดีตแล้วก็จง ขอบคุณมันค่ะ จงขอบคุณมันนะคะ จงเดินออกมา จงก้าวขาออกมา จงขอบคุณพวกเขา จง เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็คุณให้เชื่อว่าคุณไม่เหมือนใคร คุณไม่เหมือนใครจริงๆ คุณงดงาม คุณมีความพิเศษอยู่ในตัวเองจริงๆ คุณมี energy ที่ดี คุณมีภาพความสวยงามที่พร้อมจะเบ่งบานค่ะ ให้คุณจงไปข้างหน้าเพื่อที่จะเบ่งบาน และให้คุณได้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เติบโตอย่างสง่างามนะคะ และพลังงานใบสุดท้ายนะคะ ที่คุณได้เจอสิ่งต่างๆ ที่คุณได้ ต้องกลับไป เพราะว่าคุณจะต้องได้จำตัวเองนะคะ ว่าคุณเป็นคนที่งดงาม จิตใจของคุณนั้นไม่ได้คิดร้ายต่อใครเลยแค่ไหน คุณเป็นคนที่ มีความรักความเมตตาต่อผู้อื่นมาเสมอ แม้มันจะล้มลงด้วยสิ่งใดก็ช่าง ให้คุณจงนำคุณในวันนั้นในวัยนั้นกลับมาในตอนนี้ เพราะว่ามันกำลังจะนำคุณสำเร็จนะคะ หลังจากที่ 8.8 ผ่านไปค่ะ นี่คือความ abundance นี่คือการเดินทางของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่คือการ เยียวยาของพระองค์เพื่อที่จะนำคุณเข้าสู่แผ่นดินที่ บริสุทธิ์นะคะ ที่คุณจะไม่ต้องนำคนที่ ยังไม่ได้ผ่านไปกับคุณนะคะ ก็ยินดีกับทุกคนด้วย วันนี้วีไปแล้วนะคะ สวัสดี